สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ ตอนนี้คือเราสร้าง เอ ไอ ขึ้นมาช่วยเราเทรดนะครับผม โปรแกรมนี้นะครับก็คือ Pepper Zone C Trader ทุกคนสามารถโหลดได้ฟรีนะครับ ผมใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปสมัครในลิงก์ก่อน แล้วก็โหลดโปรแกรมขึ้นมา วิธีการโหลดโปรแกรมอยู่ในกลุ่ม Facebook นะครับ กลุ่ม needThai Forex ก็สามารถเข้าไปดูได้ สำหรับใครที่สนใจโค้ดหรือว่า เอ ไอ ตัวนี้ก็ทักผมมาได้นะครับ เข้ามาในกลุ่มแล้วก็ทักเข้ามาได้ ผมจะส่งโค้ดให้ว่าต้องการเทรดที่กี่ล็อต วิธีใส่โค้ดสอนไว้ในคลิปที่แล้วแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมา back test ให้ดูกันว่า โอเค ว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ย เอ ไอ สามารถทำงานได้ดีมากน้อยแค่ไหน สิ่งที่เราต้องการคือ เอ ไอ ที่สามารถ survive หรือว่าอยู่ในพอร์ตที่ สามารถอยู่ในพอร์ตที่สภาพตลาดย่ำแย่ได้ และพอร์ตไม่แตกนะครับ ก็คืออยู่ได้ในระยะเวลา ที่นานพอสมควรแล้วก็สามารถทำกำไรให้เราได้นะครับ ทุกวันนี้เทคโนโลยี เอ ไอ ค่อนข้าง ไปได้ไกลขึ้นนะครับ สมัยก่อนเราไม่ได้ใช้ เอ ไอ เทรดเลย แต่ตอนนี้มันพัฒนาไปแล้วทำให้เราลองมาใช้ เอ ไอ เทรดกันดูแล้ว เรา run test แล้วลองใช้แล้วก็สามารถที่จะช่วยทำกำไรได้ เพราะนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แล้วเราจะตั้งนะครับ back testing ที่เงิน หนึ่งพัน เริ่มต้น หนึ่งพัน เหรียญนะครับ แล้วก็ data เอช โฟร์ เพราะว่าเราใช้ time frame เอช โฟร์ นะครับ สี่ สี่ชั่วโมง แล้วก็จะใช้ live space แบบ live นะครับ กดคลิก live เสร็จแล้วเรามารันกันนะครับว่า ผลออกมาเป็นยังไงนะครับ อันนี้ความเร็วที่ความเร็ว speed ที่ หนึ่งแสน x นะครับผม เดี๋ยวอาจจะช้าไป อาจจะเร่งความเร็วสุดไปก่อนนะครับ นี่คือ กำไรนะครับ ส่วนยอด balance อยู่ข้างล่าง position นะครับ แล้วก็อัลกอริทึม ที่เราเห็นนะครับผม ว่า เอ ไอ เราวิ่งนะครับ เป็นยังไง performance นะครับผม เสร็จแล้วเราดูการเก็บกำไรของ เอ ไอ เราเก็บกำไรไว้ในหน้า history นะครับผม ทุกคนสามารถ run back test ด้วยตัวเองได้นะครับ คือโหลดโปรแกรมมาได้โปรแกรมโหลดฟรีนะครับ สมัครฟรี ลิงก์อยู่ใน ใต้คลิปอยู่แล้วนะครับ ก็สมัครที่ลิงก์แล้วก็ลงโปรแกรมได้ วิธีลงโปรแกรมอยู่ในกลุ่ม Facebook นะครับผม needThai Forex ถ้าสนใจโค้ด เอ ไอ ตัวนี้ก็ทักเข้ามาหาผมแล้วก็ขอโค้ดได้นะครับ อบอกว่าต้องการเทรดที่กี่ล็อตนะครับ เรา backtest ก่อน ทดลองใน demo ก่อนนะครับ ทดลองฟรีทุกอย่างฟรี backtest ฟรี ถ้ามันใช้ได้ทำกำไรได้ เราค่อยลงเงินจริงนะครับผม ขั้นต่ำเนี่ยนั่นผมแนะนำที่ สองร้อย เหรียญขึ้นไปนะครับ ถ้าจะลงทุนปล่อยให้ เอ ไอ เทรดหรือว่าเราเทรดเองเนี่ยก็ขั้นต่ำสองร้อย นะครับ อันนี้คือประสิทธิภาพของ เอ ไอ ที่เราสร้างขึ้นมา สามารถ อยู่ในตลาดได้ค่อนข้างยาวนาน ผม ปล่อย backtest เนี่ย สองสาม ปีเลยนะครับ เพื่อที่ดูว่าสภาพตลาดย่ำแย่ อย่างเช่นเวลาเจอ Black Monday หรือเจอ Black Friday หรือเจอช่วงที่สภาพตลาดแย่ หรือเจอ Non Farm หรือเจอ ข่าวแฟ้มแดง หรือข่าวที่ทำให้สภาพตลาดแย่ๆ เรามาดูว่าบอทเราสามารถ survive ได้ไหม แล้วก็อยู่ในตลาดได้ไหม และทำกำไรได้ไหม ในระยะเวลายาว ในระยะเวลานานนะครับ เพราะว่าถ้าบอทเราอยู่ได้ ก็เท่ากับว่าโอกาสที่ล้างพอร์ตก็จะลดลงไปเยอะมากๆนะครับ ตอนนี้โอกาสกำไรคือ สี่หมื่นเปอร์เซ็นต์ นะครับกำไร สี่หมื่นเปอร์เซ็นต์ นี่เริ่มจาก หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ตอนนี้กำไรอยู่ที่ สี่แสนกว่า มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงตามที่ บอทเปิดออเดอร์ให้เรานะครับ มันก็เปิดปิดเองแบบนี้นะครับ เปิดแล้วก็ปิดกำไรเองนะครับ มันก็จะรอ รอแล้วก็ควบคุม margin ให้เรานะครับ แล้วมันก็รอปิดกำไรให้เราเองนะครับผม ดูตรงอัลกอริทึมนะครับผม ตอนนี้ ประมาณ สี่หมื่น กว่า ห้าหมื่นเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าหมื่นเปอร์เซ็นต์ เราดูได้ว่ามันเปิดให้เราไปแล้วกี่ออเดอร์ตรง history นะครับ scroll ดูได้ ทุกคนไป back testing ดูในของตัวเองได้นะครับ เนี่ยมันก็จะพอถึงเวลามันก็เปิดออเดอร์ให้ เสร็จแล้วก็จะเก็บกำไรให้ แต่นี่ที่มันเร็วเพราะ speed ค่อนข้างเร็ว ทุกคนสามารถลด speed ลงมาได้เพื่อที่จะดูว่า มันใช้เวลานานเท่าไหร่ในการเปิดออเดอร์ปิดออเดอร์นะครับ แต่นี่ผม speed ให้ดู ทุกคนกำหนดระยะเวลาได้นะว่าจะ backtest ตั้งแต่เมื่อไหร่ ถึงเมื่อไหร่นะครับผม อ่า อันนี้ของผมสรุปทำกำไรได้อยู่ที่ประมาณ หกหมื่น กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เริ่มต้น หนึ่งพัน นะ Capital ตะกี้ หนึ่งพัน อันนี้ จี บี พี เจ พี วาย เดี๋ยวจะดูอีกตัวหนึ่งก็คือ เอส จี ดี เจ พี วาย เรามา backtest กันว่า มันสามารถ ทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน Setting เหมือนเดิมนะครับ เริ่มต้น หนึ่งพัน นะครับ เอช โฟร์ แต่นี่ของผมเป็นเป็นเป็นหนึ่งล็อตนะครับ เอ ไอ ตั้งไว้ที่หนึ่งล็อต ถ้าใครต้องการล็อตที่เท่าไหร่ก็ทักมาบอกผมแล้วผมเดี๋ยวผมทำโค้ดให้ว่าสำหรับเทรดล็อตจำนวนที่เราต้องการนะครับ speed สูงสุดเหมือนเดิมนะครับ อาจจะลดลงมานิดนึงก็ได้ อาจจะได้เห็นเห็นชัดขึ้นว่าเปิดปิดออเดอร์ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ มันก็จะวิ่งไปแบบนี้ ดูอัลกอริทึมได้ตรง equity นะครับฟึบเป็นกราฟอ่าสี่สิบห้าองศาชันขึ้นแบบนี้ถือว่า performance ค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับคนที่เป็นนักลงทุนหรือนักเทรดจะรู้ดีว่าถ้าเป็นอัลกอริทึมเป็นสี่สิบห้าองศาขาขึ้นแบบนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ performance ดีนะครับอ่านี่ เอ ไอ เก็บมาให้นะครับ history อ่า position นะครับที่เปิดอยู่ มันก็จะรอจังหวะพิจารณาของมันเองนะครับว่าเปิดปิดที่เท่าไหร่ตอนนี้ สามพัน กว่า สี่พันเปอร์เซ็นต์ นะครับกำไร อันนี้ เอส จี ดี เจ พี วาย นะครับ ทุกคนไป run test เองได้นะครับ โหลดโปรแกรมลอง run test ดูสนใจโค้ดทักมาหาผมนะครับ แล้วก็ผมเอาโค้ดให้ วิธีลงโปรแกรมก็คือ เราสมัครในลิงก์ที่ผมให้ไว้สมัครเสร็จแล้วเข้าไปตรงแพลตฟอร์มเพื่อที่จะไปโหลดโปรแกรม โหลดโปรแกรมตัวไหนเนี่ยผมลงไว้ให้ในกลุ่ม Facebook เข้ามาดูนะครับ มันจะง่ายกว่าถ้าเข้ามาดูในกลุ่ม Facebook นะครับผม สมมติเรา run test แล้วลอง demo แล้วเนี่ย ดูว่า เอ ไอ มันสามารถทำอะไรให้เราได้นะครับ เราก็ค่อยตัดสินใจที่จะลงทุนเงินจริงนะครับ พอเราลงเงินจริงแล้วก็แค่กด run bot ทิ้งไว้นะครับ แต่เราต้องเปิดคอมทิ้งไว้ แต่ว่าเราสามารถเช็คในมือถือได้ว่ามีออเดอร์เปิดเข้ามาเป็นกำไรยังไงแล้ว เรากดปิดกำไรเองได้ด้วยนะครับ ผมไม่จำเป็นต้องรอบอทปิดให้ ไม่จำเป็นต้องรอ เอ ไอ ปิดให้ แต่ถ้าเราปล่อยไปเนี่ย เอ ไอ ก็สามารถปิดให้เราได้กำไรให้เราได้เช่นกัน แต่เราก็กดปิดเองได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเร่ง speed หน่อยนะครับ ตอนนี้หมื่นกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมเจ็ดพันแปดพันเก้าพันหมื่นกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าอันนี้คือช่วงปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเนี่ยครับ มันก็จะจัดการของมันเองวิ่งวิ่งไป แล้วก็ดูอัลกอริทึมนะครับ ยังเป็นสี่สิบห้าองศาอยู่นะครับผม History ก็เก็บกำไรมาเรื่อยๆเลยนะครับ เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ คือเป็น เอ ไอ ในสิ่งเป็นสิ่งที่เราต้องการนะครับผม คืออยู่ในตลาดได้นาน survive สภาพตลาดที่ย่ำแย่ได้ แล้วก็สามารถช่วยเราทำกำไรได้นะครับ อันนี้คือคือออเดอร์กับกำไรที่ เอ ไอ ตั้งไว้นะครับ เป็นตะข่ายดักดักปลาเลยนะครับ เนี่ยครับ Open Order กับ ที พี ที่ เอ ไอ ตั้งไว้นะครับ แล้วมันก็จะไล่เก็บกำไรของมันเองนะครับผม โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ อันนี้คือ เอ ไอ สมัยใหม่ค่อนข้างที่จะฉลาดแล้วก็ทำงานได้ดีมากๆ ประสิทธิภาพสูงขึ้นเยอะนะครับ จาก เอ ไอ ที่สมัยก่อนที่ใช้ไม่ค่อยได้ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาบอกทิปตรงนี้นิดหนึ่งว่า เราการรันเราอาจจะมีบอทตัวหนึ่งซึ่งอย่างที่ test อยู่เนี่ยเป็นบอทที่ดีอยู่แล้วนะครับ เราใช้กับ time frame เอช โฟร์ แล้วเราก็สร้างบอทเพิ่มแล้วก็ copy โค้ดตัวเดิมเนี่ยก็คือใช้บอทตัวเดิมใช้กับ time frame อาร์ เอ ไฟว์ เราจะใช้กับคู่ที่เรา test แล้วมันสามารถทำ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 เงินทำเงินได้นะครับ เราก็เลือกมา หรือเราจะใช้คู่ไหนก็ได้กับบอทตัวนี้ เพราะว่าเราเช็คประสิทธิภาพของบอทแล้วบอทสามารถทำทำเงินทำอะไรได้ เอส จี ดี เจ พี วาย อยู่ที่ สามหมื่น กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวจะ test ให้ดูอีก test จี บี พี ซี เอฟ ทิ้งไว้แล้วกันนะครับ เหมือนกันนะครับ ทุน หนึ่งพัน นะครับ ไลฟ์นะครับ spread เราจะเลือกไลฟ์จะได้ตรงกับตลาดเงินจริงนะครับ โอเค เราปล่อยตัวนี้วิ่งไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเราก็เลือกเราใช้บอทตัวเดิมเนี่ย แต่เราสร้างบอทเพิ่มก็คือกด new แล้วก็ copy code ซึ่งวิธีใส่โค้ดอยู่ในคลิปที่แล้วแล้วนะครับ แล้วก็เลือก price frame อื่นหรือว่า time frame อื่น เช่น อาจจะมี เอ็ม สิบห้า นะครับ อาร์ เอ สิบ อาร์ เอ ห้า ที่เราปล่อยบอทรันเอาไว้ เพื่อปกติแล้วเราจะต้องดูหลายจอนะครับ เปิดหลายคู่หลายจอแล้วก็หลาย time frame เลยว่าอ่า time frame ไหนที่มีโอกาสจังหวะเข้าแล้วก็เข้า เราต้องนั่งเฝ้าหลายจอ แต่ถ้าเรามี เอ ไอ แล้วก็แค่สร้างบอทหลายตัวไว้ แล้วก็ set time frame ที่ time frame หรือ price frame ที่ให้เขาเทรดให้นะครับ เช่นตั้ง เอ็ม สิบห้า ไว้ อาร์ เอ สิบ ไว้ อาร์ เอ ห้า ไว้ เอช โฟร์ เอาไว้ แล้วก็ปล่อยบอทวิ่ง ซึ่งถ้าในอ่า time frame หรือ price frame ใด price frame หนึ่งเนี่ย มันมีจังหวะที่บอทสามารถเข้าทำกำไรได้ หรือว่าตรงตามแผนที่เราวางเอาไว้ที่เราเซตไว้ในโค้ดที่เราสร้าง เอ ไอ ไว้เนี่ย มันก็จะเข้าทำกำไรให้เข้าออเดอร์ให้เรานะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาเปิดหลายจอหรือว่าเฝ้าหลายจอเลย เราแค่ปล่อยบอทหลายตัวแล้วก็เซต time frame เอาไว้นะครับผม อ่า แต่อาจจะต้องกดปิดกำไรเองบ้างนะครับ คือเราสามารถกดปิดกำไรเองได้ด้วยนะครับ หรือ ให้ เอ ไอ ปิดให้แต่แนะนำว่า ที่ไม่ใช่ เอช โฟร์ เนี่ย ที่ไม่ใช่ เอช โฟร์ อาจจะกดปิดกำไรเอาเองนะครับผม แต่แม้แต่เป็น เอช โฟร์ เองบางทีเราก็อาจจะถ้ากำไรโอเคแล้วเราเห็น เอ ไอ เข้าออเดอร์ให้แล้วกำไรโอเคแล้วเราก็ค่อยปิดออเดอร์มาเองก็ได้นะครับผม จะได้ไม่ต้องรอนานนะครับ หรือบางทีมันลากนานไปแล้ว Margin เราอาจจะไม่ไหวนะครับผมสำคัญที่ Margin Level ด้วย ตอนนี้ Test จี บี พี ซี เอช เอฟ นะครับ ที่ สี่พันเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้น หนึ่งพัน เหรียญ balance นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ perform ได้ดี แล้วก็อยู่ในตลาดได้ คือสามารถที่จะอยู่ในสภาพตลาดที่ย่ำแย่ได้ และสามารถทำกำไรให้เราได้ในระยะยาวทำให้ลดโอกาสการล้างพอร์ตไป ซึ่ง เอ ไอ ตัวนี้ สำหรับผมถือว่าทำงานได้ดีมากนะครับผม ตอบโจทย์ในสิ่งที่เราต้องการคืออยู่ในตลาดได้ ทำกำไรได้ แล้วก็ อยู่ในสภาพตลาดที่ย่ำแย่ได้โดยที่พอร์ตไม่ได้ ขาดทุนหรือว่าโดนล้าง ซึ่งเราก็ดูได้จากอัลกอริทึมนะครับว่า drawdown เนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับ straight forward ก็คือ performance ค่อนข้างดีนะครับ เราสามารถดูได้ แม้แต่ history เองนะครับว่า เอ ไอ ทำงานให้เราได้ดีมากน้อยแค่ไหนยังไงนะครับ ทุกคนไป test ดูได้ด้วยอของตัวเองได้เลย run test ได้แค่ สมัครในลิงก์แล้วก็โหลดโปรแกรมมาลองนะครับ โหลดฟรีได้เลยนะครับผม ก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ในกลุ่ม needThai Forex นะครับ ก็เข้ามาในกลุ่มได้นะครับผม จี บี พี ซี เอช เอฟ จบที่ หกพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไป test ดูของตัวเองนะครับผม โอเคนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับผม ศึกษาเพิ่มเติมได้ในกลุ่ม needThai Forex นะครับ ขอบคุณครับ